กรกฎเตรียมเฮ ดาวเสาร์ย้าย เปิดประตูสู่ความมั่งคั่งใหม่ สวัสดีครับ ชาวลัคนากรกฎทุกคน วันนี้ผมมีข่าวดีสุดๆมาบอก เพราะตั้งแต่วันที่ 23 สิงหาคม 2568 นี้ ดาวเสาร์จะย้ายไปอยู่ร่วมกับดาวราหูในราศีกุม ซึ่งจะส่งผลให้คุณได้จัดการเรื่องสำคัญในชีวิต โดยเฉพาะเรื่องการเงินและการเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่ ที่จะช่วยเปลี่ยนภาระให้เป็นทรัพย์สินอันมั่นคงในระยะยาว พลังงานจากการย้ายของดาวเสาร์และดาวราหูครั้งนี้ จะเข้าไปกระตุ้นเรือนการเงินร่วมของชาวลัคนากรกฎทำให้ช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะกับจัดระเบียบหลังบ้านการเงิน เพื่อยกระดับความมั่นคงในระยะยาวของคุณ โดยเน้นเรื่อง การจัดโครงสร้างหนี้ เช่น การ refinance เพื่อให้ภาระเบาลงและคุมเงินสดได้ การเปลี่ยนภาระให้เป็นสินทรัพย์ เช่น การวางแผนลงทุนอย่างสม่ำเสมอ หรือสะสมกองทุนและประกันระยะยาว การปิดเคสเก่าที่ค้างคา เคลียร์เอกสาร ภาษี และเรื่องหุ้นส่วนให้จบ เพื่อเปิดทางให้สิ่งใหม่ๆที่ชัดเจนกว่าเดิมเข้ามา แล้วเราจะนำโอกาสนี้มาใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้าง มนุษย์เงินเดือนอาจได้โจทย์งานด้านการปรับปรุงระบบ ซึ่งเป็นโอกาสดีในการสร้างชื่อและต่อรองผลตอบแทน เจ้าของธุรกิจเป็นช่วงที่เหมาะกับการจัดทำบัญชี สต็อก และสัญญาให้เป็นระบบ ลองเปลี่ยนมาขายแบบแพ็กเกจสมาชิกรายเดือนเพื่อให้มีรายได้ที่สม่ำเสมอขึ้น สายงานที่ปรึกษา งานที่เกี่ยวกับความเสี่ยง ประกัน และภาษีจะเด่นเป็นพิเศษ คุณมีโอกาสปิดดีลใหญ่ ๆ ได้เลย สายงานดิจิทัลหรือ IT โปรเจกต์ด้าน Data Governance หรือ Workflow Automation จะช่วยผลักดันให้คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญที่องค์กรต้องพึ่ง ข้อควรระวัง แม้พลังดีจะเยอะ แต่ดาวเสาร์ก็ยังเป็นครูที่เข้มงวด อยากให้คุณระวังเรื่องเอกสารและสัญญา อ่านให้ละเอียดทุกบรรทัดก่อนเซ็น โดยเฉพาะเรื่องเงินกู้หรือหุ้นส่วน การสร้างหนี้ใหม่ จัดการหนี้เดิมให้สวยก่อน อย่าเพิ่งขยายหนี้ก้อนใหม่เพราะอารมณ์ สุขภาพแบบสะสม อย่ามองข้ามสุขภาพที่มักถูกละเลย เช่น กระดูก ข้อเข่า หรือความเครียดเรื้อรัง ควรหาเวลาตรวจสุขภาพประจำปี ความสัมพันธ์เรื่องเงิน ใช้สติกรองข่าวลือ และแยกเรื่องเงินออกจากความสัมพันธ์ให้ชัดเจนครับ สรุปและให้กำลังใจ สุดท้ายนี้ขอสรุปให้ชาวลัคนากรกฎทุกคนครับ นี่คือช่วงเวลาทองในการจัดระเบียบใหญ่ เพื่อเปลี่ยนภาระให้เป็นพลังและทรัพย์สินใหม่ที่จับต้องได้จริงครับ ขอให้คุณใช้จังหวะนี้ให้คุ้มค่า แล้วคุณจะพบกับความมั่นคงในชีวิตอย่างที่คุณต้องการ